คือเรื่อง รับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ประกาศแต่งตั้ง รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ด้วยได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ผมขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่าน โปรดยืนขึ้นรับฟังพระบรมราชโองการครับ ขอเชิญท่านเลขาธิการอ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการประกาศ แต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิรลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ด้วยสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสิ้นสุดลง เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ตามมาตรา 118 อนุมาตรา 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อมาในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 10 สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันที่ 7 สิงหาคม 2568 ที่ประชุมได้ลงมติเลือก นายไชยาพรหมมา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งแทนตำแหน่งที่ว่าง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 116 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายไชยาพรหมมา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี